ยกมือขึ้น หายใจเข้า
มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพา มาเที่ยวที่กำแพงเพชรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกคลองลาน วันนี้เรามาถึงประมาณเที่ยงนะคะ เราออกจาก ที่นนทบุรีประมาณ 7 โมงเกือบ 8 โมง มาถึงนี่ประมาณ เที่ยงกว่าๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย
ข้าวผู้หญิงวะ <laughs> ถ้าต้องต่อคิวกันเธอ เป็นยังไง
คนเยอะมาก
เยอะ เอาละครับคุณหญิงไปแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ที่จุดไฮไลท์นะคะ คนเยอะมาก
เข้าสู่เด็กน้อยจะเล่นน้ำแล้วนะครับตอนนี้ ลองเลยดิเย็นนะ ตอนนี้เราก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตก ดูในเฟรม ว่าอะไรนะเมื่อกี้ น้ำมาจากไหน ด้านบนเนี่ย
แล้วด่านบนน้ำมาจะใส่
กะด้านบน
น้ำมาจากไหนวะเนี่ยมันมายังไง
เอามันก็ร่วม มันก็มาตามต้นไม้ตามภูเขา
ก็สูงสุดแล้วไม่ใช่เหรอ
กะ มารวมกันกับตรงใหม่ ไปไปไปนั่งกินข้าว
ไม่
ตอนนี้ เราดูน้ำตกเสร็จแล้ว
เราก็จะไป ทานข้าวก่อนที่เราจะไปปีนเขา ตอนนี้เราอยู่ที่เขาหน่อนะคะ เรากำลังจะไป ปีนเขากัน เขาบอกว่า ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงยอดเขา ไปดูกันเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น
เราจะไปเขาหน่อ
ตอนนี้ดู
สูงมาก เป็นครั้งแรกกับการปีนเขาของเราสองคนนะคะ เราเคยไปภูกระดึงครั้งหนึ่ง เราก็ว่ามันเหนื่อยแล้วนะ
ใช่
แต่ครั้งนี้คือจะแบบว่า เขาบอกว่ามันชัน ไม่รู้ว่าชันขนาดไหน แล้วก็ เราต้องมาพิสูจน์
พี่จูด
ไปกันเลย
เวลา 16 จุด
16 26 นาทีนะ
เราจะขึ้นถึงกี่โมงมาดูกัน
เรา จะได้ขึ้นถึงกันกี่โมง ไปดูกันเลย
ปกติเขาว่า1 ชั่วโมงใช่ปะ
ใช่ เราอาจจะมา1 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> พัก แต่ว่าเรายังไม่ถึงยอดที่จะขึ้นนะ
ลิงน้อย
ลิงเยอะมากแต่ว่าน้องไม่ดื้อเลยนะน้องไม่โหด หรือเปล่า
จริงเหรอ ตรงนี้นะฮะที่เราจะขึ้นไป และนี่คือจุดสตาร์ท เฮ้ยมีคนขึ้นไปถึงแล้วตีละครั้งวงเปงวงเปงอยู่
เราจะไปที่ละครั้งต้อง
ใช่เราจะไปตีด้านบน นี้ เรากำลังเริ่ม
กำลังเริ่มนะคะทุกคน
ขึ้น บันไดชันๆกัน
ไปกันโลด ให้ไปหยอง
อันนี้คือสีหน้าคนตอน เริ่ม แล้ว มาดูภาพตัด
เลยเหรอ
อันนี้ผ่านไป5 นาที หยุดทำไม ดูหยุดดูวิวดูวิวดูวิว
อยู่
เฮ้ยสวยสวย ดูทางกันครับทุกคน ให้กลุ่มด้านหน้าไปก่อน เราต่อให้ มาสิ หยุดทำไม เพิ่ง7 นาที ให้เขามีที่ให้นั่งด้วย
จิบจิบบอกว่า เรา เราบอกว่า
เออ เอามาถ่ายกัน
ใครนั่งก่อนคนนั้นแพ้คนนั้นแพ้แต่เธอนั่งแล้วเมื่อกี้
นั่งไหนเขาท่านนั่งอยู่
เธอนั่งถ่ายรูปไง
เหรอ
โอ้มันคือซันแท้ หัวใจเขาจะมาเต้นข้างนอก
พักก่อนพักก่อนกินน้ำ
เรามีน้ำหนึ่งขวด
แต่เรายังไม่ถึงไหน
อีกนิดนึง
มันจะจุกอย่ากินเยอะ กินนะ เปิดในนี่ดิ
เป็นไงคะ
สบายชิวๆไม่มีเหงื่อ
สบายเหรอ
ใช่
เราแบบ ขาเราจังแล้วอ่ะ
ขาจังเหรอ
เรียกอยู่
เออนั่งนั่งพักวิว เอ๊ะ วิวสวยล่ะ วิวสวยอยู่ไหน ขึ้นไปอยู่ปะ ฮะ อาการเป็นไง
ออกกำลังกายก็ไม่เคยออก อยู่ดีๆ เมื่อคืนก็นอนตี 2เมื่อคืนนอนตี 2ตื่น 6 โมง เดินทางมานี่4 ชั่วโมง
พักนานเขาว่า มันเสียนั่นดิ
มันสิอะไร
วิธีขึ้นเหรอก็เดินอย่างเดียวอะเธอ เหรอ ชุดผักที่สอง
พักถูกจุด
<laughs> พาเสนามา
นี่ไง
เออเสร็จเลย
เป็นบันไดลิงอะค่ะ เป็นเหล็กเป็นอย่างเงี้ย แล้วชัน ยาวไหมคะ ไกลค่ะ
อีตรงบันไดลิงอะนะ
ใช่ มีประมาณ 5-6 ชั่วแต่ไหวอะไปแต่สวยค่ะข้างบน
อืม อีกไกลกำลังใจมาเลย
ค่ะไปเป่า เขาไม่ดี แต่สวยค่ะแต่สวย
ค่อยๆสาวขึ้นไปอ่ะสาวขึ้นไปเนี่ยเอาได้ ถ้าเดินเปล่าๆไม่ได้เนี่ยเกาะราวขึ้นไป
ใช่ใช่ดึง
แต่มันเป็นบันไดใช่ไหมครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นบันไดไปอีกประมาณ100 เมตรค่ะแล้วก็เป็นที่มันเป็นเหมือนเป็นเหล็กอย่างเงี้ย
เป็นเหล็กอย่างนี้แล้วก็เดินยังไงครับ
เป็นเหล็ก เป็นเหมือนเหล็กพาด
เอามือเกาะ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 ขึ้นไปอะค่ะ
หน้าผาไว้ แต่ว่ามันโอเคนะไม่ได้อันตรายหนาเหล็กหนา
อ๋อโอเค
ไหวไหวเด้อ
จะได้ทำ
ฮะ
5:30เขาบอก 5:30พระอาทิตย์ตก
อุ๊ย อียุง
เออไป
ลองดูเหล็กก่อนก็ได้พี่
แต่สวย
ข้างบนเย็นเลยอะ
พระอาทิตย์จะตกก่อน
เหรอ
เออ
ไม่ใช่
ตัดภาพตัด แต่กับตอนแรก เฮ้ยไหวหมดเนี่ย
ออกซิเจนในร่างกาย
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นหายใจเข้า เออดีขึ้นเนาะ เอาเขาทั้งหูดังมาไหมนะเขาทั้งปาก
เขาคิดว่า
ว่า
วันนี้เราคิดว่าเราจะมา one day trip แล้วเราก็จะกลับเราลงจากเขานี้เราจะกลับกรุงเทพเลยนะคะ แต่คิดว่าไม่ไหว คิดว่าเราต้องนอนที่นี่สักคืนแล้วค่อยพรุ่งนี้ค่อยกลับ
ทำไม
ขาเราสั่นล็อกๆแรกๆเดี๋ยว
ยังไม่ถึงเลยนะแม่
ไม่เป็นไร จิ๊บจิ๊บ มั้ง ไป
ถอดเสื้อแล้วหนึ่ง
โทรศัพท์เราอยู่ตรงนี้เลย
โทรศัพท์อยู่ใส่ อยู่ใส่
อยู่กับหนู ทางนี้ทางนี้หนู
ตามพี่มาตามพี่มา
แมวเดียวเขาสูงเลยอะ
เหรอ
แต่ว่าแมวเมื่อกี้นี่ ก็ชอบ
สมุ แช่แดม เธอได้ไหม
ไปปั่นที่หาเป็นทางนะ เป็นอะไรขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวเขาเก็บใหม่นะเดี๋ยวเบิดนี่ก่อน โอ้ยแบบสั้น แบบสั้นค่อยๆกันมา
ไม่กลัวฉัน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 ไม่กลัว
มา มา
ไม่เอา
เอาไม่เอา เก่งมาก ได้เดิม
เฮ้ยใกล้แล้ว
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
ฉันขึ้นก่อนไหม
เออ
สู้ๆ เก่งมาก โอ้ย
นี่ก็สูงเดียว ถึงแล้วสาวคนมาถึง
ไม่ถึง อีกนิดนึง
เกือบ อีกนิดนึง
เดี๋ยว
นี่คือทางขึ้น ตอนนี้เราถึงแล้ว สภาพ เขาแล้วเหรอดิ
มันเลื่อนๆหน่อยนะ
หลังจาก ให้คุณลุงถ่ายรูปให้เสร็จ หลังจากให้คุณลุงถ่ายรูปแล้วก็จะไปตีระฆังกัน เธอดูวิวสิ
สวย
สวยมาก
เฮ้ยเราขึ้นมาถึงกี่โมง
เรามาถึงกี่โมงแม่
ถึงก่อนพระอาทิตย์ตก
<laughs>
ขึ้นไปอีก
คุ้มนะ ว่าไหม
ฮะ
เห็นถ่ายรูปเมื่อกี้โคตรสวยเลย
ใช่
จากในๆเนี่ยโอ้โหใจชื้นขึ้นมาทันที
ปามปามปามเดจาดู
พี่สับ
เป็นไงแม่
อ๋อที่ละครั้งนะ
ฮะ
ที่ละครั้ง
ใจเย็น ดูวิวแบบ ดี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 อะไรอะไรทำไมสั่น
เย้
เราถึงแล้ว โอ้เย็น มาดูตรง
จับดีๆ
มึงขึ้นไปยังหันแม่ขอถามแน่ ขึ้นไปยัง
<laughs> ใช้ทายตรงไหน
ตรงนี้ เหรอ ตอนนี้เรากำลังเดินลง กันนะครับ รู้สึกว่า
ทุลักทุเลกว่าตอนขึ้น
การลงนั้นจะยากกว่า ซะอีก
เพราะว่า ขาเราสั้นแล้วก็ขาสั่นเลย
เกิดมาเตี่ย และตอนนี้เป็นเวลา 6:02 น.เราเพิ่งลงได้มาประมาณ 3 ขั้น มืดแหละ เราต้องทำเวลาแล้วแม่
เรียนเตรียมเขา
พักนะไม่พักอยู่พักนะ
บ่เอาว่าเขาว่าพักเราอยู่ที่รถ
ค่อยๆดีค่อยๆลงดิ อย่าลงกระแทกแห้งก็ค่อยแบบ ลงปุ๊บค่อยๆทกอีกขั้น
แต่มันสั่งบ่ให้อยู่อ่ะ อยาก
เก่งเก่งเก่ง สู้ค่ะแม่ จะนั่งพักไหม
ไม่
มันบังคับเขามันบังคับเขา
ขาเขา
มันบังคับเขา
เราคือกันอยู่เขาผิดกิ่งได้
โอ้โห
เขาเจ็บตีนเพิ่นยามาแซงเพิ่นยาบ่เอาบ่เอาเพิ่นอยู่ข้างหลังเขาถูกแล้ว
มาจับมือเขาเดียว มาจับมือเขา เดี๋ยว
มันเป็นเจ็บจ้า มันเสียงที่เสียงยังไง นุ นุ อ๋อบักหานี่
อะไร
ตอบนี่สิ ห่วย
อ๋อ แล้วเราก็ จะถึง ด้านล่างแล้ว ตอนนี้เวลา 18.21 เราใช้เวลาเอ้ยบันไดทางนี้ <laughs> ห่วย เราลงประมาณ20 นาที กลุ่มก่อนหน้านี้หอดห้องว่าแม่ขึ้นรถหรือว่าจัก
ออกมา
เออ
ตอนนี้นะคะเราก็ลงจากเขาหน่อแล้วนะคะ เราก็มาพักกินข้าวแถวๆเขาหน่อนะคะเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันเลยนะคะเพราะว่าคิดถึง อังกัน เมียวเมียวเมียว <laughs> คลิปหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ